สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้พันขาประจำครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเนี่ยครับท่านผู้ชมเวลาเรารดน้ำนะครับ บางท่านอาจจะเจอปัญหา เพราะว่าเวลาเรารดน้ำอยู่เนี่ยบางที เราจะถอนหญ้าด้วยก็จะไปปิดน้ำก็ ก๊อกน้ำอยู่ไกลก็ยังไม่เสร็จงานก็ขี้เกียจที่จะ ลุกไปปิดนะครับนู่นเลยครับสายยางก๊อกน้ำอยู่ไกลมากนะครับก็เราก็มีวิธีการที่จะ ปิดน้ำ นะครับชั่วคราวโดยใช้ เนี่ยครับอุปกรณ์ง่ายๆเหลือๆเลยครับเนี่ยเศษท่อ PVC เราที่ เราไม่ใช้งานนะครับ เราก็จะทำการ ปิดน้ำด้วยสายยางเนี่ยครับ ก็เผื่อท่านผู้ชมนำไปใช้งานนะครับเพราะงานยังไม่เสร็จแล้วก็ขี้เกียจเดินไปปิดเพราะก๊อกน้ำมันอยู่ไกล เศษท่อ PVC เนี่ยนะครับเนี่ยใช้แค่หน่อยเดียวเนี่ยฮะ เราก็ตัดเลยครับ ตัดเศษท่อเนี่ยครับ PVC เนี่ยครับ เนี่ยเอาเศษท่ออย่างเงี้ยนะครับตัดสั้นๆแบบเนี้ย เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอามา อุด สายยางน้ำนะครับเพื่อปิดน้ำนะครับ เนี่ยครับสำหรับเศษท่อที่เราจะ ปิดน้ำนะครับเนี่ยเราขี้เกียจเดินไกลหรือว่าเราจะปิดมันชั่วคราวเราใช้เศษท่อเนี่ยนะครับเนี่ย ทำงี้เลยครับเนี่ย หักสายแล้วนำ เศษท่อเนี่ยนะครับ สวมไปเลยครับ นี่ครับแค่นี้ครับน้ำหยุดเลยครับ เนี่ยเราก็จะ ได้ไม่ เสียน้ำทิ้งนะครับหรือ เราเสียดายน้ำก็ใช้วิธีแบบนี้ครับถ้าเราใช้งานก็เปิดอย่างนี้ครับ เนี่ยก็ใช้งานได้ต่อครับขี้เกียจเดินไป ปิดน้ำไกลนะครับก็ใช้วิธีนี้ได้เนี่ยครับ เนี่ยก็แค่เอาเศษท่อเนี้ยตัดสั้นๆอย่างนี้ครับใส่ติดกระเป๋าไว้เวลาเรารดน้ำไม้เราก็ เนี่ยครับ เอาใส่ไปแค่ตรงนี้เนี่ยนะครับน้ำก็จะหยุดครับ มันก็จะช่วยประหยัดเวลาที่เราจะเดินไกลไปปิดน้ำได้นะครับแค่ใส่กระเป๋าไว้ทำเศษท่อไว้แบบนี้นะครับก็ง่ายเลยสำหรับวิธีการ ปิดน้ำ ก๊อกน้ำมันอยู่ไกลแล้วก็ปิดแบบนี้เลยนะครับ สำหรับเศษท่อ PVC เพียงแค่นี้นะครับก็ช่วยในการ ปิดน้ำได้ชั่วคราวในขณะที่ก๊อกน้ำอยู่ไกลก็ใช้ประโยชน์จากเศษท่อแบบนี้นะครับมาใช้งานในการปิดน้ำก็สำหรับคลิปนี้คงจบเพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าคิดว่าชอบฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีมากๆครับ